ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้นะคะ เราจะได้มาอัปเดตหลากหลายเรื่องราวนะคะ ให้ได้รับฟังกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้กำลังร้อนแรงนะคะ เป็นเรื่องราวของการเมือง การยุบสภาอะไรต่างๆนานารวมถึงแคนดิเดตการเลือกตั้งด้วยนะคะ และก็อีกเรื่องนึงค่ะ ตอนนี้หลายๆคนตอนเช้าๆตื่นมาอาจจะเห็นเอ๊ะหมอกบุกกรุงเทพมหานครหรือเปล่านะคะ มันไม่ใช่หมอกมันคือ พี เอ็ม สองจุดห้า มาแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในรายการนะคะ รวมถึงผลงานของท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติดตามในส่วนของที่ดินทำกินนะคะ แล้วก็การดูแลประชาชนต่างๆนานานะคะ รวมไปถึงต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์เครื่องบินตกนะคะที่ประเทศเนปาลด้วย และรวมไปถึงเรื่องราวเศรษฐกิจนะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจของสภาวะโลกเนี่ยนะคะ แล้วก็กีฬาค่ะ ฟุตบอลไทยนะคะ ก็ไปชนะมา อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พูดชื่นชมขึ้นมาด้วยนะคะ ในส่วนของนักกีฬาไทย แล้วก็เรื่องราวของการส่งออกต่างๆ วันนี้ค่ะ ดิฉันอยู่ในสายกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์พร้อมที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวให้กับพวกเราได้รับฟังกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณปริยาและท่านผู้ฟังครับปลายสัปดาห์นี้ก็ขอซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับสวัสดีปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้วันเสาร์เป็นวันไหว้และวันอาทิตย์เป็นวันตรุษจีนนะครับก็แสดงความที่ว่าปีใหม่ไทยเพิ่งผ่านไปหยกหยกปีใหม่ทั่วทั้งโลกผ่านไปอีกหกก็ปลายเดือนนี้ก็เป็นตรุษจีนก็ขอแสดงความยินดีนะครับก็ถือว่าค่าใช้จ่ายใช้จ่ายน่าจะสะพัดพอสมควรแต่สินค้ารู้สึกว่าสินคงสินค้านี่เพิ่มขึ้นไปประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
อืม
นะครับก็แพงมาเรื่องพอสมควรนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามอย่างที่คุณปริยาได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ถึงเรื่องการบ้านการเมืองก็คึกคักพอสมควรก็เหลือประมาณสองเดือนนิดๆเนี่ยนะครับก็ได้ข่าวคราวมาจริงเท็จไม่ทราบได้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือสภาสมัยเนี้ยนะครับจะหมดสมัยวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ค่ะ
แต่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะปิดประชุมวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
อืม
เห็นได้ข่าวมาบอกว่าอาจจะยุบสภาประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หรืออย่างช้าที่สุดเลยในวันที่ หนึ่ง สอง สาม ของเดือนมีนาคมนะครับยุบสภาก็ฟังเอาไว้เท่านั้นเองเนี่ยนะครับเพราะว่ายังสามารถอยู่ได้ไปจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมก็คงต้องติดตามกันว่าจะยุบสภาจริงหรือไม่อย่างไร อย่างไรก็ตามท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับ บอกว่าอาจจะเลื่อนเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจให้เร็วขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าทั้งวิปทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยบอกว่าหวังว่าจะให้เป็นของขวัญกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการจะซักฟอกอาจจะเลื่อนการอภิปรายขึ้นมาให้เร็วขึ้นจะจริงจะเท็จก็คงต้องติดตามกันแต่ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับก็คือว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรภายในสัปดาห์นี้และก็สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็คือในช่วงวันที่สิบแปดและวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับจะมีการประชุมจัดระเบียบวาระการประชุมให้เป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
จะมีการปรึกษาหารือกันเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่ค้างกันมาอย่างยาวนาน ตัวร่างพรบกัญชาและกัญชงที่ค้างคากันมาหลายสัปดาห์ในเรื่องของสภาล่มกันมาเนี่ยนะครับระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ในเรื่องความคืบหน้าเรื่องการประชุมใหญ่แล้วก็เรื่องของพิจารณาร่างพรบคู่ชีวิตและร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ
อืม
และในวันที่สิบเก้าก็คือวันพฤหัสบดีในวันนี้ที่เราออกอากาศนี่นะครับ
ค่ะ
ท่านประธานชวนหลีกภัยบอกว่าการประชุมสภาชุดนี้มีเวลาจำกัดเหลือเกิน
อืม
ทั้งนี้ก็ยังมีร่างพรบที่เป็นประโยชน์อย่างมากก็จะพยายามเร่งจัดให้มีการประชุมอย่างมากมายทีเดียวทั้งเรื่องพรบราชวิทยาลัยต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างมากมายและก็เป็นกฎหมายเรื่องการจัดตั้งภาษาภาษีอากงอากรอะไรต่างๆอย่างมากมายทีเดียว
อืม
ทั้งนี้เนี่ยแล้วก็มีการตกลงกันเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างมากทั้งวิปทั้งสองฝ่ายบอกเฮ้ยต้องตกลงกันนะว่าให้มีคำมั่นสัญญาว่าจะต้องให้ครบองค์ประชุมให้ได้อย่าล่มกันอีกนะและต้องผ่านกฎหมายทั้งสามฉบับอันนี้ให้จงได้นะครับก็คือทั้งสามฉบับก็น่าจะหนีไม่พ้นในเรื่องของพรบคู่ชีวิตในเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ยนะครับให้เป็นของขวัญวันตรุษจีนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็จะนำเข้าสู่วาระสองวาระสามให้ทันสภาภายในสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะมีการประชุมนัดพิเศษแล้วก็อาจจะเลื่อนเรื่องการซักฟอกให้ขึ้นมาให้เร็วขึ้นจะจริงจะเท็จอย่างไรก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกอย่างนี้ครับบอกว่ามีการติดตามความก้าวหน้านะครับคือผมคิดว่าน่าจะเร่งเพราะว่าอายุของรัฐบาลชุดนี้ก็น่าจะสั้นลงแล้วก็อาจจะมีการอย่างที่บอกไว้เบื้องต้นว่าอาจจะมีการยุบสภาในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือต้นอย่างช้าสุดน่าจะสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมท่านก็ติดตรงติดตามการทำงานเรื่องที่ดินทำกงทำกินการแก้ไขปัญหาที่ดินการขับเคลื่อนอะไรที่เป็นประโยชน์กับเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับในเรื่องของโครงการมาตรการต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปัญหาที่ดินทับซ้อนในส่วนของรัฐต่อรัฐรัฐกับประชาชน
อืม ค่ะ
แล้วก็เร่งรัดให้คณะกรรมการคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการต่างๆผมเพิ่งประชุมในเรื่องของคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยในเรื่องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เนี่ยผมซึ่งผมก็เป็นประธาน
อืม
ก็เพิ่งพิจารณาในเรื่องของร่างแผนยุทธศาสตร์และการประชาสัมพันธ์ของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
ระยะห้าปีตั้งแต่ปีเนี้ยหกหกถึงปีเจ็ดสิบก็รับในหลักการแล้วนะครับเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคอย่างแท้จริงให้มีความรับรู้มีความเข้าใจว่าเรามีสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะให้ในเรื่องของปัญหาเรื่องสังคมออนไลน์เรื่องรับประทานหมูกระทะมันใส่ฟอร์มาลงฟอร์มาลีนอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเรามีสำนักงานนี้แล้วแล้วก็คือตั้งมาหลายปีแล้วแต่ประชาชนอาจจะยังไม่สนอกสนใจเนี่ยนะครับก็มีการรับร่างแผนยุทธศาสตร์ในการประชาสัมพันธ์เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคมันที่เรียบร้อยรับในหลักการแล้วนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้เมื่อมีปัญหาปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ให้ความสำคัญ
อืม อืม ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็ผู้ต้องการที่จะในเรื่องของ ให้การมีความระมัดระวังอย่างรอบคอบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายเรื่องจัดที่ดินทำกินให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรปลูกพืชต่างๆในพื้นที่ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็พยายามจัดการซะให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับและเรื่องในการเห็นชอบการแก้ไขปัญหาในกรณีพื้นที่อุทยานแห่งชาติที่ทับลานบางคนไปบุกรุกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติพื้นที่ป่าซึ่งอาจจะไม่รู้ทั้งในจังหวัดนครราชสีมาทั้งที่จังหวัดปราจีนบุรีอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็พยายามที่จะเร่งให้เกิดประโยชน์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านคงจะต้องคือเร่งสร้างความเป็นธรรมและรู้สึกว่าการประชุมครม.เนี่ยน่าจะอนุมัติในเรื่องของความต้องการในเรื่องเฟสห้าเราเที่ยวด้วยกันหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะออกในเรื่องกฎมงกฎบัตรระบบระเบียบต่างๆเนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คงต้องติดตามกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมาดูถึงความเคลื่อนไหวในการบ้านการเมืองนะครับที่ว่าเป็นเรื่องที่ดี ท่านรองนายกวิษณุเครืองามก็บอกว่า ทางสมาชิกวุฒิสภาบอกว่าพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีการปลดล็อกแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่น่าจะทันในการประชุมสภาสมัยนี้และนะครับบอกว่าน่าจะไปทำกันในการประชุมสภาสมัยหน้านะครับก็คงต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าสมัยหน้าจะมีการแก้ปมในเรื่องรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรก็คงจะต้องไปดูกัน ในเรื่องของตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรู้สึกว่ากลุ่มสามมิตรท่านสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านอนุชานาคาสายเนี่ยก็บอกว่าไม่ทิ้งพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนและก็ไม่รังเกียจร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่ด้วยกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับก็คงจะต้องเรียกว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ยน่าจะอยู่กับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคอย่างแน่นอนในขณะเดียวกันมาดูถึงฝ่ายค้านกันบ้างนี่นะครับก็รู้สึกว่าคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งในวันนี้ยังไม่เปิดตัวและก็ยังไม่เดินหน้านะครับ
อืม
เรียกว่ายังไม่เดินหน้าที่จะเข้าสู่พรรคเพื่อไทยแต่ผมฟันธงได้เลยว่ามีการจัดธงจัดทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับแล้วก็ยังไม่มีการรับคุณเศรษฐาทวีสินอย่างเป็นทางการแต่ผมเชื่อว่าวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินมีการจัดตั้งทีมงทีมงานแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการบริหารเรื่องจัดการเรื่องทรัพย์สงทรัพย์สินเพื่อมิให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญและก็เตรียมการเรื่องจัดการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยตามรัฐธรรมนูญว่าในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตต่างๆเพราะว่าท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่และเป็นประธานอำนวยการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าสองท่านในพรรคเพื่อไทยก็คือคุณแพทองธารหรือคุณอุ๋งอิ๋งชินวัตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และก็คุณเศรษฐาทวีสินน่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงประมาณผมว่าน่าจะกลางเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าอย่างเร็วที่สุดหรืออย่างช้าที่สุดก็คือก่อนปลายเดือนนี้เขาคงเรียกว่าคงได้กลิ่นไอว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับก็คงจะเปิดตัวกันเป็นไปตามคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็น่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเต็มรูปแบบก็เป็นสองท่านก็คือคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณแพทองธารชินวัตรหรือคุณอุ๋งอิ๋งในคราวหน้าเนี่ยนะครับ และในขณะเดียวกันมาคุยถึงเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลมีการประชุมครม.วันอังคารที่ผ่านมาลดภาษีน้ำมันดีเซลลงไปอีกลิตรละห้าบาทจากสามสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์นี้ลดไปอีกห้าบาทนะครับต่อไปอีกสี่เดือนก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าในเรื่องของรถบรรทุกบรรทุกต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราก็คงจะทำให้สินค้าสินค้าต่างๆลดราคาลงเพราะเห็นว่าในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับดัชนีความเชื่อมั่นของอุตสาหกรรมเนี่ยปีนี้มันน่าจะเป็นปีที่โชติช่วงชัชวาลแต่ผมก็ติดตามข้อมูลต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าปีหกห้าในอุตสาหกรรมส่งออกเนี่ยมันลดมา หกเปอร์เซ็นต์ และก็บอกว่าปีนี้คุณพิรยาครับ
ค่ะ
อาจจะติดลบเนี่ย
อืม
ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรื่องการส่งออกเพราะอะไรครับสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันทรุดตัวลงทั้งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะยิ่งอเมริกา เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องเงินเฟ้อนะครับได้ข่าวมาจาก World Bank หรือธนาคารโลกจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ และเงินเฟ้อเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเงินมันเฟ้อ หกจุดเจ็ด หรือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สหภาพยุโรปเนี่ยเงินเฟ้อ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ค่าครองชีพ
อืม
ทั้งในสหภาพยุโรปเนี่ยเรียกว่าอดมื้อกินมื้อกันแล้วกันอเมริกาก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นในเมืองไทยเนี่ยนะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยลดลงในรอบเจ็ดเดือนเลยเพราะฉะนั้นปีนี้
อืม อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ค่ะ
ยังส่งออกเนี่ยทรุดอย่างมากสภาวะเศรษฐกิจโลกแต่ก็ยังโชคดีที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเราเปิดตัวมาแล้ว
อืม
นักท่องเที่ยวชาวจีนก็ทยอยกันเข้ามาตั้งแต่วันที่แปดมกราคมแต่ก็ยังไม่เข้าเต็มที่เพียงแต่ว่าเป็นนักธุรกิจหรือเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้กลางถึงระดับสูงแต่บริษัททัวร์เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับทางรัฐบาลจีนเนี่ยยังไม่ ให้มีการจัดนักท่องเที่ยวที่มีระดับกลางถึงล่างที่เป็นบริษัททัวร์ทั้งหลายที่ยังเข้ามาซึ่งก็ยังไม่เต็มพิกัดเนี่ยนะครับแต่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน คน
อืม
แต่ถามว่าประมาณน่าจะเลยตรุษจีนไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณสักผมคิดว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยน่าจะมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะยิ่งมาท่องเที่ยวเป้าหมายของเขาเนี่ยมาท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับก็ยังมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยบูมพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่ายังมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ยังดีอยู่ทำให้ภาคการบริการเนี่ยทั้งเรื่องโรงโรงโรงแรมเรื่องเอาของอาหารเนี่ยก็เรียกว่าสามารถที่ไม่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเรียกว่าดิ่งเหวมากมายไปกว่านี้ตามสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ค่ะ
ในขณะเดียวกัน ก็เข้าสู่ในช่วงของอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆก็จะเข้าสู่เรียกว่าเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ยังไม่ถึงเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับก็ยังเป็นปลายสู่ฤดูหนาวเนี่ย
อืม ค่ะ
พอสู่ฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะมีหมอกหนามากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยก็มีการไปตรวจเยี่ยมสถานีกรุงเทพต่างๆในการตรวจวัดค่า
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสถานีทั่วกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดที่เผาชีวมวลมันเกิดจากหมอกลงเกิดจากไฟที่ไหม้ป่าไม่ใช่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้มันเกิดจากไฟไหม้ป่าก็ดีเกิดจากหมอกที่ลงมาและมันเกิดจากที่เป็นฝาชีครอบคำว่าฝาชีครอบเนี่ยหมายความว่าคืออากาศมันถูกกดลงมาต่ำและมันไม่มีลมเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างโชคดีที่เรายังมีลมมันเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็เรียกว่ามันเคลื่อนไหวจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครในขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของ หมอกควันดำซึ่งมันก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยนะครับซึ่งค่าสะสมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มค
มิลลิลิตรต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะอืม
มคก ใช่ครับ
ค่ะอืม
ขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่มันอยู่ที่ประมาณคือไม่สูงถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด อากาศจะนิ่งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยก็อากาศมันก็ไม่นิ่งสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเลยก็ควรจะต้องสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือหน้ากากโควิดเนี่ยให้ดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยนอกเหนือจากป้องกันทั้งโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังป้องกัน
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยเนี่ยนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยผมว่าโอ้โหสวมหน้ากากอนามัยโควิด สิบเก้า มาเนี่ยมันป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า มาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่หกห้ามาโดยตลอดแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นการเรียกว่าป้องกันให้ดีที่สุดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
มาคุยกันเรื่องข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังกันโดยเฉพาะยิ่งเรื่องสายการบิน
อืม
ก็แสดงความเสียใจกับชาวเนปาลนะครับ ไว้อาลัยต่อเหยื่ออุบัติเหตุทางอากาศเครื่องบินเลวร้ายที่สุดในประเทศเนปาลในรอบ สามสิบ ปีครับที่สายการบินเยติแอร์ไลน์ซึ่งออกจากกรุงกาฐมาณฑุเนี่ยนะครับเมืองหลวงของเนปาลเนี่ยมุ่งหน้าไปยังเมืองโพคาราอุบัติเหตุเครื่องบินตกครับวันที่ สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์นี้เองเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดอย่างน้อย หกสิบแปด ราย
อืม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนปาลเนี่ยประกาศวันที่ สิบหก วันจันทร์แล้วก็ไว้ทุกข์กันทั่วทั้งประเทศแล้วก็หาสาเหตุเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า รู้สึกว่ามีภาพบันทึกไว้ในกล้องโทรศัพท์มือถือแสดงให้เห็นว่าเป็นการหมุนตัวด้วยความรวดเร็วเมื่อเข้าใกล้สนามบินโพคาราแต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับยังไม่สามารถกู้กล่องดำได้เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็น
อืม
เกิดจากความมืดมิดและเกิดจากการปฏิบัติงานในเช้าของวันที่ สิบหก มกราคมแต่รู้สึกเบื้องต้นพบผู้โดยสารและลูกเรือส่วนใหญ่บนเที่ยวบินดังกล่าวมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนเสียชีวิตหมดนะครับแต่
อืม
รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการและ หกสิบแปด รายและสูญหายอีก สี่ รายนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่สูญหายนะครับ
ค่ะ
มาติดตามอีกหนึ่งข่าวต่างประเทศนะครับประเทศจีนอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าประเทศที่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมอย่างมากมายทีเดียวซึ่งบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนี่เองเนี่ยเพิ่งผ่านไปหยกๆเนี่ยรู้สึกว่าจีนเนี่ยแซงประเทศเยอรมนีไปแล้วในการส่งออกรถยนต์
อืม อืม
ซึ่งได้ครองอันดับสองของโลกไปเรียบร้อยแล้วด้วยการส่งออกรถยนต์เนี่ย สิบเอ็ด ล้านคัน คาดว่าจะแซงญี่ปุ่นขึ้นเบอร์หนึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ
บอกว่าประเทศจีนเนี่ยแซงหน้าเยอรมันส่งออกรถยนต์รายใหญ่อันดับสองของโลกไปแล้ว
อืม
ซึ่ง China Association of Automobile Manufacturer เนี่ย บอกว่าปี หกห้า เนี่ย ผลิตรถยนต์ได้ สามล้านสิบเอ็ด สามล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าคันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสมาคมอุตสาหกรรมเยอรมนีเนี่ยบอกว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยของประเทศเยอรมันเนี่ยส่งออกรถยนต์ส่วนบุคคลได้เพียง สองล้านหกแสนกว่าคัน เพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสี่ แต่ปรากฏว่าจีนเนี่ยส่งออกรถยนต์เนี่ยไปได้เพิ่มขึ้นมาคิดเป็น สิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และถามว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยส่งออกเป็นเบอร์สองไปแล้ว
ค่ะ
และรู้สึกว่าประเทศจีนเนี่ยกำลังขยับเข้าใกล้ญี่ปุ่นและมีแนวโน้มนะครับว่าจะแซงขึ้นไปครองส่งออกรถยนต์เนี่ยเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าและจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่นเนี่ยส่งออกญี่ปุ่นทั่วทั้งโลกที่ สามล้านสองแสนกว่าคันนะครับเพราะฉะนั้นและอาจจะเพิ่มขึ้นจากปีที่นี้ไปไปมาสู่ปีนี้เนี่ยเกือบเกือบจะสี่ล้านคันแล้วครับก็ถือว่าโอ้รถยนต์จากประเทศจีนเนี่ยซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นว่ามันมีรถยนต์ของประเทศจีนเช่น บี วาย ดี ก็ดี Geely ดีฮาวงฮาวาวก็ดีรถยนต์ไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งออกรถยนต์ของจีนได้โตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆและปี หกห้า เนี่ยนะครับส่งออกไปเนี่ยเกือบจะ เจ็ดแสน กว่าคันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันตอนนี้แบรนด์อย่าง ต่างประเทศอย่าง Volkswagen General Motors บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี ห้าสอง เนี่ยถูกครองโดย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากประเทศจีนเนี่ยก็ยึดครองตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากๆเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาติดตามสถานการณ์โควิดซึ่งคนจีนมาเที่ยวในเมืองไทยก็ยังโชคดีนะครับนั่งเครื่องบินเครื่องบินมาเต็มทุกเที่ยวบิน
อืม
นะครับแต่ยังสวมหน้ากากอนามัยและมาท่องเที่ยวในเมืองไทยก็ยังสวมหน้ากากอนามัยแต่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับกรมควบคุมโรคก็ดีกรมควบคุมอนามัยก็ดีบอกว่า โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยยังให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังและต้องมีการผ่อนคลายมาต่างๆเพิ่มมากขึ้นยังต้องมีการเฝ้าระวังสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าการเสียชีวิตก็ดีการแพร่เชื้อก็ดีเนี่ยก็ลดปริมาณลดน้อยลงทั้งนี้ก็มีการเตือนนะครับว่าป้องกันโรคในการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็ มีการเว้นระยะห่างแต่ถ้าถามว่าเรายังเห็นชาวต่างช่องต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ถามว่า
อืม
เราเห็นชาวต่างชาติเนี่ยไปเดินที่มาบุญครองจตุจักรก็ดีผมเพิ่งไปเดินเล่นจตุจักรเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะครับคุณปิรยาครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะบางคนไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นพวกฝรั่งมังค่าแต่ชาวจีนก็ยังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นมาจากตะวันออกกลางก็ดีมาจากกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปหรือมาจากอเมริกาเนี่ยเขาไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยเพราะอะไรครับเขาถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเขาบอกว่าอย่ามายุ่งนะฮะผมก็ไม่กล้าไปตรงไปเตือนอะไรเขาหรอกแต่ก็ดีใจอ่ะนะครับเขามานั่งกินส้มตำอย่างเงี้ยนะฮะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเขาชอบสตรีทฟู้ดมากยิ่งเยาวราชนี่แน่นเอียดเลยเนี่ยนะครับรถราก็เริ่มติดกันก็ถือว่าสร้างรายได้ที่ดีให้กับประเทศไทย
อืม อืมๆ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขานำรายได้มาให้กับประเทศไทย
อืม
นะครับและเรื่องอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับก็ถือว่าประเทศไทยก็ได้คว้าฟุตบอลอาเซียนชนะเวียดนามไปเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาหนึ่งต่อศูนย์ก็ถือว่าเป็นแชมป์ของอาเซียนสองพันยี่สิบสอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แสดงความยินดีให้กับบรรดาแฟนฟุตบอลก็ทำให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็หน้าบานยิ้มแฉ่งหลังจากที่แพ้ศึกฟุตบอลมาหลายหลายครั้งทีเดียวแต่คราวนี้จากหน้าละห้อยก็เป็นหน้ายิ้มแฉ่งสดชื่นได้สามารถได้คว้าแชมป์เป็นของอาเซียน
อือฮึ อืม
หนึ่งจุด
อืม
ศูนย์ จากประเทศเวียดนามจะมาแข่งในเมืองไทยนะฮะถ้าไปแข่งในเวียดนามนี่ก็ไม่แน่เมื่อเห็นว่าจะชนะหรือไม่อย่างไรครับนี่ก็เป็นประเด็นข่าวต่างๆแต่สุดท้ายขออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับในช่วงตรุษจีนนี้ก็ค่าใช้จงใช้จ่ายสินของสินค้าคนก็เอาอย่างว่าเนี่ยนะครับ
อืม
ราคาพุ่งไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยิ่งทางหาดยงหาดใหญ่นี่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อชุดกี่เพ้าสีดงสีแดงสีเหลืองแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
อืม
ที่มาเที่ยวที่หาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยก็คึกคักอย่างมากทีเดียวครับคุณปิริยาครับ
อืม ค่ะ แหม วันนี้ก็หลากหลายเรื่องราวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวที่ต้องเรียกว่าอมยิ้มนะคะ หน้าบานกันไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับแฟนบอลชาวไทยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะคะ นักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้กรุณามาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับพวกเราได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ อาจารย์คะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮั่วไช้ สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะคะ
ครับผมครับก็ขอสวัสดีปีใหม่วันตรุษจีนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรายการสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย